สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนปรุงจิตบริการค่ะ สวัสดีค่ะครูเอม
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่อ้อค่ะ
แหมสมควรแล้วที่สอนห้องเรียนปรุงจิตบริการเพราะไหว้สวยมาก
พี่อ้อสอนมา พี่อ้อสอนมา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาคุยกันนะคะพอดีว่ามีมีคนเขียนจดหมายมาบ่นนะคะ ให้ประคองใจ แต่ว่าเราเอาเรื่องของที่ที่คนเขียนมาประคองใจเนี่ย
เขา จาก
เอามาเอามาเอามาคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับท่านที่ที่ส่งของออนไลน์อยู่นะคะเดี๋ยววันนี้เราก็เลย
เขาเล่าให้ฟัง
ให้ความรู้กับกับผู้ที่ทำทำหน้าที่คือส่งของนะคะ ส่งของออนไลน์ค่ะนะคะทำยังไงให้ประทับใจนะ
ค่ะ ค่ะ นั่นสิเพราะว่าส่วนใหญ่เลยนะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่คือเหมือนกับว่าเขาอะงานเยอะ คือเยอะมากอะ คือล้นอะ แล้วส่งไม่ทันทีนี้ส่งไม่ทันปั๊บ
อืม อืม
เขาไม่เขียนความจริง ไม่รู้ด้วยเหตุใดว่าส่งไม่ทันครับ
อืม
เขาไม่เขียน เขากลับไปเขียนอย่างอื่น ซึ่งมันไม่โอเคกับ
อ่า
กับ เอ่อ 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 ลูกค้าอย่างเราเนี่ยค่ะ เราก็งง
ค่ะ
เพราะเราก็รอของ
งั้นเอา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 เบื้องต้นก่อนเลย
อืม มียังไงดี <chuckles> ยังไง
อ่ะแล้วยังไงอ่ะเอาอ่ะจะอ่านก่อนใช่ไหม
คะ เอ่อจาก จาก จาก จากที่มี เอ่อ ไม่รู้ว่าน้องหรือพี่อายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เขาเขียนมาว่าคนนี้เป็นแม่ลูกอ่อน
อ่า
ก็คงอาจจะอารมณ์หงุดหงิดหงุดหงิดเนาะ
ค่ะ
ก็คือว่าเขาสั่งผ้าอ้อมค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ต้องรอผ้าอ้อม
ค่ะ
คือผ้าอ้อมเขาคงหมดอ่ะ อ่าทีนี้เขาก็ต้องตาม
อืม
ตามในระบบนะคะ
ค่ะ
ว่ามันถึงไหนยังไง
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าของมันก็ไม่ได้มา ของมันก็ยังไม่มาสักที
อืม
เขาก็ตามใน ในระบบด้านไปเขียนก็ว่า ลูกค้าเลื่อนการรับของ เท่านั้นแหละค่ะ
อืม
แม่ลูกอ่อนค่ะ น้องแม่ลูกอ่อนคนนี้ หรือพี่แม่ลูกอ่อนคนนี้นะคะ ขึ้นเลย เพราะว่าดิฉันคอยผ้าอ้อมค่ะ แล้วมาเขียนแบบนี้
อืม
โทรศัพท์ก็ไม่มีไปเช็คโทรศัพท์ก็ไม่มี มาเขียนแบบนี้
ค่ะ
เขาก็ของขึ้น เขาก็เลยเขียนมาหาเรา <chuckles> ค่ะ
อืม ค่ะ อันนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเลยเลยขออนุญาตให้ให้ความรู้กับท่านที่เป็นพนักงานที่ส่งของออนไลน์นะคะ
อืม <chuckles>
ก่อนอื่นให้ให้ทำอย่างนี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราจะมีจะต้องไปส่งของนะคะ หนึ่งเลยก็คือจะต้องโทรศัพท์บอกลูกค้าก่อนว่าเดี๋ยวอีกสองชั่วโมง
กี่ อ่าฮะ
หรือ เรียกว่านัดหมายกับผู้รับนะคะในกรณีที่
ประมาณการ อ่า คร่าวๆอือฮึ
ค่ะ ใช่คร่าวๆคร่าวๆนะคะ
ค่ะ
ให้คร่าวๆเลยว่าไม่เกินเท่านั้นเพราะว่า
คือ คือมันเป๊ะไม่ได้หรอกค่ะ แต่ขอให้เป็นช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายก็ได้
ค่ะใช่ ค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คือบางทีเรารอทั้งวันน่ะ อือฮึค่ะ <chuckles>
ค่ะแล้วก็แล้วก็ทำให้ได้ตามที่พูดนะคะทีนี้สิ่งหนึ่งที่ครูอ้อว่ามันไม่ควรจะทำเลยนะก็คือเวลาจะมาส่งของเนี่ยโทรศัพท์มาหนึ่งกริ๊งกิ้งอย่างเงี้ยแล้วแล้วก็เราก็ยังรับไม่ทันเนาะแล้วก็วางไปแล้วเราก็ต้องให้เราอะโทรกลับ
ระหว่าง
โทรกลับแล้วบางทีก็ไม่รับ คือโทรมากริ๊งหนึ่งแล้วจะบอกว่าเราไม่มีผู้รับไม่ได้ เพราะฉะนั้นการโทรศัพท์หาลูกค้าเนี่ยจะต้องมีระยะเวลาเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเข้าห้องน้ำอยู่แล้วเดินมารับเนี่ย ให้ทัน
อืม
ไม่ใช่ว่าหนึ่งกริ๊ง
มันก็ต้องมีระยะเวลาอือหือ
ถูกต้อง ถูกต้อง เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
แต่อันนี้ยังโทรอันนี้ยังโทรแต่ของน้องแม่ลูกอ่อนเนี่ยไม่โทรแล้วมาเขียนนั่งเทียนเขียนเอง
ค่ะ อ่า อ่า อันนี้ก็ก็ไม่ควร
อ่าลงในระบบ
ก็ไม่ควร เพราะฉะนั้นให้
เราก็เสียหายลูกค้าเสียหายอืม
ให้ตั้งใจเพราะว่า เวลา เวลาที่ลูกค้าไม่ประทับใจบริการของเราเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาไปใช้บริการ
อุ้ยขนส่งเยอะแยะ
เจ้าอื่นที่มีมากมาย
เยอะแยะ
มีมากมายและเผลอๆเนี่ย
เยอะเยอะเยอะเลยเยอะมาก
บางเจ้าก็ราคาถูกบริการดีก็มี เพราะฉะนั้นตัวเรานะคะ ผู้ให้บริการเนี่ยอย่าพลาดเลย ซึ่งจะมี จะมีน้องอีกบางคนนะคะ ก็ ก็โทรศัพท์มาแล้วสมมติว่าเรายังไม่ได้รับสาย เขาจะส่งข้อความมาบอกว่า ผมจะฝากพัสดุไว้ที่นิติบุคคลนะครับ อันนี้ในกรณีที่อยู่คอนโด คืออันนี้ชัดเจนนะ เราก็รู้ละ อ่ะ โอเค
เราก็จะไปรับที่นิติบุคคลอือหือ
ใช่ไหมคะ ผมขออนุญาต ผมขออนุญาตฝากของไว้ที่นิติบุคคลนะครับ ในกรณีที่โอเคเราไม่รับ
ฝากข้อความไว้อืม
คืออย่างนี้ชัดเจน
ค่ะ
แล้วก็มีเวลาบอก อันนี้คือมีหลักฐานที่ชัดเจนนะคะ อันนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำงานบริการเนี่ย มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เรื่องเวลาสำคัญนะคะ ไม่ ไม่ใช่ว่าจะรีบ จะรีบทุกอย่าง
อือหือ
นะคะ ไม่ได้ แล้วก็ต้องให้ข้อเท็จจริงกับ กับลูกค้านะคะ
คือก็เข้าใจว่างานมันล้นจริงๆก็เข้าใจแล้วให้ข้อมูลจริงๆไม่ได้เหรอเขาจะได้รับสมัครคนมามามาเพิ่ม
อืม เขาทีนี้น้องเนี่ยเขาก็อาจจะ
ว่าเขตนี้มันต้องเพิ่มคน
น้องคนส่งเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องของความน่าเห็นใจ
อืม
เขาก็
อ่า
ถ้า ถ้า ถ้าบริษัทใดก็ตามเนี่ย ที่เขามีความเข้มงวด มีการประหยัดงบเนี่ย เขาก็
มัน
เขาอาจจะกลัวไง กลัวน้องเขาอาจจะกลัวต้องถูกออกถูกอะไรอย่างเงี้ย
กลัว
เพราะฉะนั้นหน่วยงานใดก็ตามนะคะ ที่จะต้องออกแบบงานบริการเนี่ย ครูอ้อบอกเลยว่าให้คำนึงถึงคุณภาพชีวิตของคนที่ให้บริการด้วยนะ
อืม อันนี้เข้าใจนะว่าน้องเขากลัวจะตกงานเด้อืม
นะต้องให้เวลา เออ เขากลัวตกงานเขาจึงไม่พูดความจริง
ค่ะ
มันทำให้งาน มันทำให้เสียระบบนะ
อืม
เขาก็เลยต้องเขียน เขียนข้อ เขียนข้อเท็จ ไม่ได้เขียนความจริงว่า
เอาเขียนข้อเท็จ
ว่าลูกค้าเลื่อนการรับ
ใช่
อย่างเงี้ยนะคะซึ่ง
อื
ซึ่งอันเนี้ยยังไงฝากไว้เลยนะคะ
ม
เพราะฉะนั้นน้องที่ทำงาน ทำงานด้านการบริการนะคะ ทักษะการโทรศัพท์ การโทรศัพท์แจ้งลูกค้านะคะ
อืม ค่ะ
สำคัญ การให้ข้อมูล
สำคัญสำคัญจริง
กับบริษัทก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ สิ่งที่สำคัญต้องดูแลตัวเองนะคะ แล้วยุคนี้เป็นยุคโควิด ต้องแต่งตัว <laughs> ให้มันรัดกุมนะคะ แล้วก็น้องออกไปเสี่ยงภัย อันเนี้ยน่าเห็นใจ
ใช่ใช่น่าเห็นใจจริงๆค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็เข้าใจนะขอบคุณทุกครั้งที่มาส่งของให้
อย่า อย่าอย่าไปโกรธเขาเลยค่ะ ให้ ให้เห็นใจกันเถอะค่ะ ครูอ้อว่าช่วงนี้นะ เราอย่าไปร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่ใช่
ให้เห็น
คือเขามาส่งให้เราก็ดีแล้วเนาะ <chuckles> อีก
ใช่ อ่ะแล้วก็
อีกมุมหนึ่งนะอีกมุมหนึ่งนะค่ะ
อ่ะ ค่ะแล้วก็อ่ะครูอ้อก็ขออวยพรนะคะให้น้องๆที่ทำงานบริการนะช่วยอุตส่าห์ส่งของส่งพัสดุให้ในยามนี้นะขอให้ทุกคนปลอดภัย่โควิดนะคะอันนี้ครูอ้ออวยพรจากใจนะคะแล้วก็ฝากบอกน้องคนนั้นที่เขียนมาบอกว่าอย่าไปโกรธเขาเลยอันนี้เราบอกให้แล้วแหละนะบอกให้ทางนี้
อือฮึ ใช ค่ะ ค่ะ
<laughs> อย่าไปโกรธเขานะคะแล้วก็ค่อยๆค่อยๆปรับปรุงกันไปค่ะ
ก็เป็นแม่ลูกอ่อนด้วยเนาะ
นะคะ
อารมณ์มันก็แปรปรวนไหมเราก็ว่ากันไป
ใช่ ก็เราเราก็
เราก็ไม่อะฮะ
เราก็เข้าใจกันนะคะเอาละค่ะ
ใช่ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะต่างคนต่างทำหน้าที่ของเราให้ดีอะไรยังไม่ดีพอทำให้ดีขึ้นค่ะนะคะอ่ะขอบคุณมากค่ะครูเอมแล้วก็ติดตามห้องเรียนปรุงจิตบริการได้ใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ